สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ คลิปแรนดอมสั้นๆวันนี้ค่ะ ก็คือกงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะนำพาความสุขสมหวัง ความสำเร็จมาสู่คุณ ใครอธิอธิษฐานจิตขอพรเรื่องใดไว้กำลังจะได้รับในเร็วๆวันนี้แล้วนะคะ พลังงานอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เรามาติดตามเรื่องราวกันได้เลยค่ะ มาค่ะ คลิปแรนดอมนะคะ ใครที่ใหม่สำหรับช่องเราอย่าลืมกด subscribe เป็นการขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงคุณให้ช่องโอนะคะ ได้ดูดวงคุณได้อย่างตรงและแม่นยำมากที่สุด แล้วก็ที่สำคัญ เวลาโอทำบุญ โอ โอ โอจะกล่าวขออุทิศบุญนี้ให้กับลูกดวงที่เข้ามาดูดวงกับโอ แล้วก็ผู้ที่ติดตามช่อง O Oracle Tarot ค่ะ คือโอไม่ ไม่รู้ว่าโอจะต้องพูดยังไงให้ถึงกับคนที่ เอ่อ ไม่ได้ติดตาม เพราะฉะนั้นการระบุตัวตน การกด Subscribe การกดติดตามเป็นอะไรที่ดีงามมากๆ ก็ยังไงก็ลองดูนะคะ โอรับดูดวงส่วนตัวค่ะ แต่ว่าถ้าใครตั้งจิตตั้งใจแล้วนะคะ อธิษฐานจิตดูตาม General ของคลิปโอก็ได้ค่ะ บางส่วนโอคิดว่าตรงและแม่นยำแน่นอนนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยคลิปแรนดอมวันนี้นะคะ เร็วๆนี้พรที่คุณขอไปกำลังจะได้รับแล้ว สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับก็คือความสุขสมหวัง กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาความสุขสมหวัง สิ่งที่คุณขอพรไปคุณกำลังจะได้รับนะคะ เรามาดูกันค่ะ พลังงานณปัจจุบันของคุณเป็นกันอย่างไรบ้างคะณปัจจุบันเนี่ยบางท่านน่ะมีตัวเลือกมี ช้อยส์ มีตัวเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ บางท่านเนี่ย เป็นคนที่มีเงินเก็บ วางแผนทางด้านการเงินดี บางท่านก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนในอดีตน่าจะมีความเจ็บปวดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความไม่ชัดเจน แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพอเติบโตขึ้นก็อยากที่จะมีความรักที่มั่นคงชัดเจนนะคะ แล้วก็อยากจะหาความรักที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสุข ความสมหวังอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านเนี่ยได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาแล้วในเร็ววันที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ ในรอบที่ผ่านมานี้นะ บางท่านก็อยู่ในงานประจำที่ค่อนข้างอย่างยาวนาน แล้วก็ต่อเนื่องมาสักระยะสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็คนที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปเนี้ย บางท่านเนี่ย มีเซนส์ มี intuition มีแมมีลางสังหรณ์แม่นนะคะ มีจินตนาการที่ล้ำเลิศ มีจินตนาการที่เป็นบวก ถ้าคุณนำไปใช้เป็นการดึงดูดสิ่งที่ดี พลังงานการดึงดูดสิ่งที่ดีจะเข้ามาเม็ดเงินคุณจะเก็บเงินได้ ประการงานคุณจะประสบความสำเร็จ รวมทั้งคู่รัก twin flame แล้วก็คู่รักแท้ของคุณด้วย แต่ตอนนี้พลังงานอยู่ในจุดที่มีการเลือก มีการอะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานนะคะ แล้วก็มีความคิดที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะเก็บเงินนะคะ บางท่านก็คือเก็บเงินเพื่อที่อยากจะทำแล้วก็ลงทุนกับอะไรหลายๆอย่าง อยากจะทำให้ทำงานที่บ้าน อยากจะทำให้งานทำงานให้เอ่อให้ครอบครัวมีความสุขนั้นเรามาดูกันว่ากงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาความสุขความสมหวังใดมาสู่ตัวตนคุณบ้างแล้วนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ พลังงานเข้มข้นที่สุดคือหนึ่งเดือนเลยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งเดือน แต่บางท่านถ้าพลังงานไม่ได้ตามนี้ แล้วกลับมาฟังแล้วเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ ก็นับจากนั้นไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ แต่โอมั่นใจว่าใครที่เข้ามาฟังภายในหนึ่งเดือนคุณได้รับ ความโชคดี ความปิติยินดีความสุขสมหวังแน่นอนนะคะ คนรักใหม่ ความรักครั้งใหม่ค่ะ แม้กระทั่งจะกลับมารักตัวเองได้ใหม่นะคะ การรอคอยเนี่ยมันใกล้แล้วนะคะ ที่คุณดูสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ เออ กงล้อแห่งโชคชะตาอะไรที่คุณรอคอยอยู่เนี่ย มันกำลังจะหมุนให้คุณน่ะเจอทางที่ใช่ทางที่สว่าง ใครที่ไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พญายมราชเตรียมตัวนะคะ ได้รับทรัพย์รับโชครับความสุขสมหวังก้อนใหญ่ก้อนโตแน่นอนนะคะ ใครที่เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังจะ หมุนไปเจอสิ่งที่มีความสุข แล้วนะคะ ใครที่อยู่ในที่เขาแบบไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะคะ เขา ไม่ไม่คุณก็เขาจะเดินออกไปจากคุณแล้วค่ะ แล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางการงานที่ดีขึ้นมาสู่ตัวตนคุณค่ะ แล้วใครที่ทำกิจการและยังไม่เติบโตสักทีภายในหนึ่งเดือนนี้ คุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้า เป็นหัวหน้างานที่เติบโตขึ้น ได้รับเงินมากขึ้น ใครที่ทำเกี่ยวกับสวยๆงามๆ ความลึกลับ สิ่งลึกลับนะคะ อะไรต่างๆที่เป็นแง่บวกนะคะ เป็นพลังสายสายดีลึกลับเนี่ย ดึงดูดสิ่งดีมีเสน่ห์เนี่ย ทำเถอะค่ะ มันจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ Victory ชัยชนะนี้ก็คือใครที่รอคอยการประกาศผลอะไรทุกอย่างคุณจะได้รับข่าว ในเร็ววันนี้ว่าคุณจะได้รับ รอการสัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ รอสัมภาษณ์แล้วรอประกาศว่าคุณจะได้รับในองค์กรนี้ไหม ได้ค่ะ ลองขอพรกับ องค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็องค์พญายมราชดูนะคะ ส่วนใครอยู่ในจุดที่มีรักซ่อนเร้น เป็น one night stand หรือว่าเป็นบุคคลเอ่อลึกลับซับซ้อน เป็นบุคคลที่สองที่สามนะคะ คุณจะได้รับรู้ว่าคุณเนี่ย เป็นที่สองรองจากเขาแล้วคุณก็ต้องตัดสินใจว่าคุณจะเดินออกมาไหมนะคะ แล้วในเดือนนี้ถ้าใครอยากที่จะท้องท้องได้ค่ะ มีโอกาสตั้งครรภ์ด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ มีโอกาสที่ส่วนใครใครไม่อยากท้องป้องกันให้ดีนะคะ เดือนนี้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดมาก จงดึงดูดแต่ในสิ่งที่ดีงาม ไปในทางที่ดีงาม ใช้เสน่ห์ของคุณไปทำมาหากิน เช่น ขายของสวยๆงามๆ ขายเสื้อผ้า ขายกิฟต์ช็อป เครื่องนุ่งห่ม พลังงานจากธรรมชาติ เช่นหิน อ่า ขายน้ำมนต์ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่ายังไงอะ บูชาน้ำมนต์อะ นำมาจากที่วัดแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อน เอ่อ แต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ แล้วก็เดือนนี้คุณจะมีกินมีใช้มากยิ่งขึ้น อาจจะมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่ ด้วยนะ อ่า ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะ ชาวกองนี้ใครใครอยากย้ายมีเกณฑ์การได้ย้ายนะคะ ขยายเดวิลสามใบค่ะ ว้าย ใครไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พญายมราชเรื่องการงาน คุณได้รับข่าวดี ได้รับ อ่า คุณน่าจะได้ไป มีเกณฑ์ได้รับเข้าราชการ มีเกณฑ์ได้ไปเริ่มต้นใหม่ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับราชการที่ใหม่นะคะ ที่ดีกว่าเดิม แล้วคุณดูสิ ใครอยู่ในสายทนายความ อัยการผู้พิพากษาเดือนนี้คุณสอบได้ คุณสอบผ่าน ปัญญาดีมากๆนะคะ ไหนถาม ถามท่านสีเดวิลมาเนี่ย การเงินชาวกองนี้ เดือนนี้ มีกินมีเก็บจ้า มีลางสังหรณ์ผ่านทางการฝันนะคะ แล้วก็ใครที่ทำสมาธิได้ในตอนวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ หรือว่า คอนเน็กได้กับคืนวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ คุณลองทำสมาธิดู มันจะมีแรงดึงดูดให้คุณสามารถมีกินมีเก็บค่ะ หรือขอพรจากพระจันทร์วันคืนวันเต็มดวงดูนะก็ได้นะคะ วันฟูลมูน โอไม่แน่ใจในปฏิทินเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ลองไปเสิร์ชหาข้อมูลดูนะคะ วันพระจันทร์เต็มดวงวันไหน แล้วถ้าเกิดคุณฝันแล้วตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวงลองหาซื้อตัวเลขดูก็ได้ค่ะ ลอตเตอรี่นะคะ โอสนับสนุนทางด้านลอตเตอรี่นะ การพนันโอไม่อยากให้เสี่ยงนะคะ ถ้าคุณได้วันหนึ่งคุณหมดตัวอยู่แล้วค่ะ โอไม่ได้แช่งนะคะ ดูจาก ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยค่ะ ไม่ได้แช่ง แต่โอก็เป็นห่วงทุกท่านจริงๆ ไม่อยากให้ไป เอ่อ ออกนอกทิศนอกทางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลองดูนะคะ การเงินเนี่ยจะมาจากเซนส์ลางสังหรณ์ที่คุณรู้สึก ที่คุณสัมผัส ที่คุณรู้สึกว่า เออ มันแบบ ตัวเนี้ย เฮ้ย น่าจะใช่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว แล้วก็ถ้าเซนส์จะแรงมากๆ ก็ถ้าคุณแบบนั่งสมาธิ สักเศษเสี้ยวนิดนึงอ่ะ ก็จะนำพาให้คุณแบบมีสมาธิ มีสติ ดำเนินทางไปในทิศทางที่ ดี เซนส์คุณก็จะแรงขึ้นด้วยนะคะ ใครที่อยู่ในความเจ็บปวดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเดือนนี้ โอว่าได้เลิกลา แน่นอน โอว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะคุณเลิก เลิกแล้วคุณเดือนเนี้ย คุณก็จะมีคนใหม่ด้วย ถ้าใครใครมีนะ แต่ถ้าใคร ใครที่จะกลับมารักตัวเองก็ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็นิดนึงนะ การบรรจุ การสอบผ่านสอบได้ แล้วก็การไปต่างประเทศเนี่ย น่าจะไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนจากที่คุณอยู่ไกลบ้านอะ อ่ะว่าง่ายๆ ไปเริ่มต้นใหม่ ก็ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะ พลังงานดีมาก พูดไปแล้วก็ขนลุกไปเลยเนี่ย ไม่รู้ว่า จะ จะแบบ ไม่รู้จะยังไงเลย คือแบบ ถ้ายิ่งนั่งสมาธิคือสิ่งที่โอพูดไปอ่ะ คุณจะได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วถ้าใครที่ ยังไม่ได้ไปขอพร ลองไปขอพรดูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ เพราะว่า การได้รับพรอ่ะ เด่น เด่นมาก คือเด่นจริงๆ การงาน การเงิน ความรัก คือมาหมดอ่ะ และอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ กงล้อแห่งโชคชะตานี้จะหนุนนำหมุนให้คุณไปเจอสิ่งที่ดี แต่ก็ในขณะเดียวกัน ถ้าใครทำไม่ดีมา คุณก็จะได้รับความเจ็บปวดในเดือนนี้เช่นกัน อันนี้โอบอกในส่วนที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากเจอสิ่งไม่ดีก็ ลองทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เลิกการกระทำที่ มันไม่ดีซะนะคะ จะได้ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้ อ่ะ เรามาดูกันว่า ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้ว แล้วคุณไปกรวดน้ำนะคะ ผสมกับน้ำมนต์เหมือนที่โอแนะนำไปในช่องต่าง ในช่องแต่ละคลิปของโอนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ย ก็คือกรวดน้ำลงดินค่ะ ที่ผสมกับน้ำมนต์ไปแล้วนะคะ หาที่วัดไหนก็ได้ค่ะ ก็เทน้ำกรวดน้ำลงดินนะคะ เทปุ๊บก็บอกเลยว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องที่คุณติดขัดนะคะ ขอให้เปิดทิศเปิดทางให้คุณเจอโชคลาภ เจอเรื่องที่คุณอยากสมหวังนะคะ เมื่อคุณทำแบบนี้นะคะ ติดต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปที่คุณมาดูคลิป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคุณ คุณทำเถอะ มันไม่บังเอิญเลยนะเนี่ย โอ้โห Hierophant Emperor Eight of Cups ความรักคุณเข้ามาจริงๆ เก้าไม้เท้า สิ่งที่คุณรอคอยอะ เรื่องการงาน เรื่องความขัดแย้งเนี่ย คุณออกได้ แล้วจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ใครที่ทำงาน เอ่อ อยู่ในองค์กรอิสระขายของอยู่ คุณจะได้เป็น Emperor อะ ก็คือเป็นเจ้าของกิจการที่มีเงินเม็ดเงินมาสู่คุณมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วการความรักคุณก็จะเจอความรักที่ดี ความรักที่สดใส ความรักที่คุณรอคอย ข่าวดีเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย แล้วก็ออกจากความวุ่นวาย ความขัดแย้งนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ มี มีความสุขในตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็เยียวยาตัวเองได้สำเร็จนะคะ ขอปิดจบหนึ่งใบค่ะ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เมื่อคุณทำกรวดน้ำนะคะ คุณจะเจอสิ่งดีงามใดเพิ่มคะ ได้เดินไปในทิศทางที่ใช่ ออกจากทิศทางที่ไม่ใช่ มีความชัดเจนในตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วการแนะนำนี้ไม่ได้แนะนำให้เสียตังค์เลยค่ะ แม้แต่สักบาทเดียว การทำบุญก็คือนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้ โออยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองแล้ว ขอพร คุณขออะไรก็ได้แต่พึงระลึกไว้ไม่เกินการกระทำที่คุณทำมานะคะ ช้าเร็วเนี่ยอยู่ที่การกระทำที่คุณทำมา คุณรู้ตัวคุณเองดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ทำไม่ดีมา จงกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเขาได้ปลดปล่อย ตัวคุณออกจากเขา จะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรมกัน จะได้ให้คุณเนี่ยเจอโชคชะตาที่ดีงามมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรม แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นการที่ทำร้ายตัวคุณเองในปัจจุบันและอนาคตด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้โอมาแชร์ Channeling Message ผ่านไพ่ยิปซีเท่านี้ เจอกันในคลิปถัดๆไป ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ